เอามาที่ข่าวเกาหลีหนึ่งข่าวกันดีกว่านะต้นสังกัดเนี่ยก็บอกจะฟ้องชาวเน็ตที่ปล่อยข่าวลือสร้างความเสียหายให้กับวงไอชา
อืม อ่าอ่า
ให้กับไอชาวง EVERGLOW นะครับ
ครับครับ
นี่เลยนะครับค่าย Yuehua Entertainment ต้นสังกัดของชเวเยนาอดีตสมาชิกวง IZ*ONE ก็ได้ฟ้องร้องต่อศาลเพื่อเอาผิดกับผู้ที่ปล่อยข่าวลือว่าเจนาเนี่ยนะนี่พูดถึงเยนาก่อนนะ
อ่าอ่า
ได้ใช้เส้นสายของผู้บริหารระดับสูงของทาง ซี เจ Group เนี่ยเพื่อสร้างชื่อกับตัวเองในวงการบันเทิงเกาหลีทั้งที่ไม่เป็นความจริง ล่าสุดวันนี้เองครับเจอัม Yuehua นะฮะ Entertainment เนี่ยต้นสังกัดเดิมเนี่ยนะครับบอกว่าจะฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ที่ปล่อยข่าวอีกหนึ่งข่าวที่ก็สร้างความเสียหายให้กับไอชาสมาชิกสาวแห่งวง EVERGLOW อีกครั้งหนึ่งโดยเมื่อไม่นานมานี้ก็มีชาวเน็ตได้ปล่อยข่าวมาว่าสมัยเรียนไอชาเองเนี่ย
ครับ
เคยบูลลี่เพื่อนๆในโรงเรียนซึ่งข่าวนี้ก็สร้างความเสียหายเพราะเรารู้อยู่แล้วแหละนะว่าข่าวเรื่องการบูลลี่ต่างๆที่เกาหลีมันแรงมาก ซึ่งทางต้นสังกัดเองครับได้ออกมาแถลงบอกว่าหลังจากที่ข่าวลือเรื่องที่ไอชาเคยทำตัวเกเรรังแกบูลลี่เพื่อนสมัยเรียนออกมาทางผู้บริหารของค่ายก็ไม่นิ่งนอนใจครับก็สั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งผลปรากฏว่าข่าวนี้ไม่มีข้อมูลความจริงเลยแม้แต่น้อยโดยก่อนหน้านี้ทางค่ายก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายเพื่อเอาผิดกับชาวเน็ตสองคนที่โพสต์ข่าวลือในแง่ลบเกี่ยวกับไอชาไปแล้วครับซึ่งสองคนดังกล่าวเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนกุข่าวขึ้นมาเพื่อเป็นการทำลายชื่อเสียงของไอชา โดยทั้งคู่ก็ส่งจดหมายขอโทษอย่างเป็นทางการให้กับเธอแล้วโดยตรงครับ ซึ่งชาวเน็ตเองนะทั้งสองคนก็รับปากว่าจะไม่ปล่อยข่าวลือที่ก็สร้างความเสียหายให้กับไอชาหรือว่าศิลปินคนอื่นออกมาอีกทางค่ายก็เลยบอกว่าอ่ะตัดสินใจยกฟ้องไป แต่ว่าในตอนนี้ครับเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะมันก็มีข่าวลือเรื่องที่ไอชาเคยบูลลี่รังแกเพื่อนสมัยเด็กๆเนี่ยนะฮะยังคงถูกปล่อยออกมาอีกรอบหนึ่งส่งผลให้ทางค่ายจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ปล่อยข่าวลือนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวนี้ครับทางค่ายเองก็จะไม่มีการถอนฟ้องนะจะไม่ถอนฟ้องเลยและจะดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อเอาผิดกับชาวเน็ตที่ปล่อยข่าวลืออย่างถึงที่สุด โดยต่อจากนี้ไปครับทางค่ายบอกว่าจะคอยสอดส่องข่าวคราวเกี่ยวกับศิลปินในสังกัดผ่านทางโลกโซเชียลให้มากยิ่งขึ้นและจะดำเนินการทางกฎหมายกับใครก็ตามที่กุข่าวลือที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับศิลปินในสังกัดโดยไม่มีข้อแม้ครับ แต่พอมีข่าวขึ้นมาก็ทำให้เรารู้จักวง EVERGLOW มากยิ่งขึ้นนะ
ครับ